นะคะ ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ เจอกับครูปุ๋ยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูปุ๋ยจะมาแนะนำวิธีการส่งงานนะคะ ทุกคนเริ่มแรกเนี่ยเด็กๆทุกคนนะคะ สามารถเข้าไปตามลิงก์ที่ครูปุ๋ยแปะไว้ให้ในไซต์นะคะ ในไซต์ก็ได้หรือว่าใครจะเมมเป็นโน้ตไว้ก็ได้นะคะนะแต่ว่าถ้าใครจำไม่ได้เนี่ยให้มาตรงนี้นะคะ ให้มาที่กลุ่มสังคมและประวัติศาสตร์นะคะ ลูกไป search คำว่า Galaxy P3 ก็ได้นะคะ ใน Google มันก็จะขึ้นเป็นเพจของสายชั้นป .3 มาให้นะคะเอาวิธีการลูกก็คลิกไปตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นลิงก์นะคะ เป็นลิงก์แบบฟอร์มการส่งงานของครูปุ๋ยนั่นเองนะคะสิ่งที่ลูกต้องกรอกมีอะไรบ้าง เริ่มจากอันแรกนะคะ ก็คืออีเมลนะ อีเมลนี้นะคะ ลูกจะใช้เป็นอีเมลของตัวเอง หรือว่าอีเมลของผู้ปกครองก็ได้นะคะะสมมุติว่าครูปุ๋ยส่งของครูปุ๋ยเองอ่ะครูปุ๋ยก็เซตอีเมลของครูปุ๋ยไปว่ากิติยา k@aps.ac.th นะคะอ่ะแล้วลูกมาดูชื่อสกุลเนี่ยครูปุ๋ยบอกแล้วว่าให้เด็กๆนะคะ ใส่คำนำหน้าชื่อ เช่นเด็กหญิงเด็กชายนะคะอ่ะอันนี้ครูปุ๋ยขอก๊อปมาเลยนะแต่ลูกไม่ต้องก๊อปชื่อครูมานะคะลูกก็ใส่ชื่อของตัวเองมีเด็กหญิงเด็กชายนะคะอ่ะเลขที่เท่าไหร่นะสมมุติว่าครูปุ๋ยเลขที่ 37 เพราะว่า 37 จะมีแค่คนเดียวก็คืออันดานะ3/2นะคะ แล้วก็เลือกรายวิชาที่ต้องการส่งนะคะ ตรงนี้เน้นย้ำนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายในการส่งงานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาดึงข้อมูลอาจจะดึงลำบากถ้าลูกส่งผิด ใจจริงครูปุ๋ยอยากจะทำให้เป็นแบบทุกห้องเหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้ลิงก์มันจะกลายเป็น 12 ลิงก์เลย ซึ่งมันจะเยอะมากนะคะครูปุ๋ยก็เลยอยากจะให้มันง่าย ก็เลยทำแบบลิงก์เดียว ดังนั้นก่อนจะส่งเนี่ยนะคะดูให้ดีนะคะว่าเป็นของห้องไหนเหมือนอันนี้ค่ะ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม3-1ก็คือห้องป 3/1 นั่นเอง อันนี้3/2 3/3 3/4 3/5 และ3/6นะคะ เช่นเดียวกันกับวิชาประวัติศาสตร์ก็เช่นกันนะคะประวัติศาสตร์3/1 3/2 3/3 3/4 3/5 และ3/6นะคะอ่ะเมื่อเลือกได้แล้วสมมุติว่าครูปุ๋ยอยู่3/6นะอ่ะคราวนี้ค่ะมาดูนะคะรูปแบบการอัปโหลดไฟล์นะคะเราจะสามารถอัปโหลดได้มากที่สุดนะคะ ต่อหนึ่งครั้งเนี่ยคือ 5 ไฟล์นะคะอ่ะเราก็จะต้องไปเลือกเพิ่มไฟล์มานะคะ แล้วก็เลือกเป็นอุปกรณ์ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นโทรศัพท์มือถือแบบเนี้ยมันก็จะเข้าไปในอัลบั้มของรูปภาพได้เลยสมมติว่าครูปุ๋ยจะส่งรูปนี้นะคะ รอมันดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ลูกก็กดอัปโหลดลงไป นะคะ อ่ะเมื่ออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลูก เมื่ออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะไปอยู่ตรงหน้าของแบบฟอร์ม นะคะ อันนี้ไฟล์ภาพของครูปุ๋ยอาจจะใหญ่ไปสักนิดนึงอ่ะมันจะขึ้นมาเป็น สัญลักษณ์สีแดงๆอันนี้นะคะ ก็คือมีรูปภาพอยู่ในไฟล์แล้ว ลูกก็กดส่งนะคะ เมื่อลูกกดส่งแล้วเนี่ย แบบฟอร์มนี้จะขึ้นมาว่านักเรียนส่งงานคุณครูเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆอ่ะอันนี้คือครูปุ๋ยได้รับงานแล้ว ได้รับงานจริงไหมเราลองมาดูนะคะ ข้อมูลเนี่ยมันจะไปอยู่ ตรงส่วนของเนี่ยนะคะ หน้ารวมทั้งหมดนะคะ การตอบกลับ อันนี้คือมันรวมของทุกห้องนะคะ เห็นไหมเนี่ย ของครูปุ๋ยมาแล้ว เด็กหญิง กิติยาไกนาลาเนี่ยนะคะ มาแล้วครูปุ๋ยส่งมา1ไฟล์นะ มันก็จะขึ้นมาเป็นรูปภาพแบบนี้ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวครูปุ๋ยจะไป Copy แล้วก็ครูปุ๋ยจะตรวจสอบให้ลูกเอง ซึ่งถ้าลูกส่งห้องผิดนะคะ ชื่อมันจะไม่มาอยู่ในห้องของตัวเอง เหมือนอันเนี้ยเด็กนักเรียนที่ส่งแล้วนะคะ อันนี้คือของ3/1ในวิชาสังคมนะคะ วิชาอันนี้คือ3/2ก็จะมีกัญญานะ การสุดานี่คือกัญญา แล้วก็มา3/3อันเหมือนอันเนี้ยค่ะพี่ทูบน่าจะส่งห้องผิดนะคะ ทูบอยู่3/1แต่ทูบอาจจะมาติ๊กตอนเลือกวิชาเนี่ยเป็น3/3นะคะ ดังนั้น ครูปุ๋ยขอความร่วมมือนะคะ เด็กๆและผู้ปกครองนะคะ ตอนเลือกลูกตอนเลือกวิชานะคะ ช้าๆนิดนึงนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาเวลาครูปุ๋ยตรวจเช็ค มันจะได้ไม่ตาลายด้วยนะคะนะ รบกวนนะคะ ตรงนี้นิดเดียวนะคะ ค่อยๆค่อยๆเลือกนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะใช้โทรศัพท์เราอาจจะสไลด์ขึ้นไปไวสักนิดนึงอาจจะพลาดนะคะอ่ะยังไงตอนนี้ขอความร่วมมือนะคะในช่วงนี้เนี่ย ก๊อปไม่ใช่ก๊อปสีเขาเรียกเลือก ให้ถูกต้องนะคะ ให้ถูกต้องตามห้องของตัวเอง แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เหมือนห้องครูปุ๋ยเนี่ยเห็นไหมครูปุ๋ยไปเลขที่37เห็นไหมคะเมื่อกี้ นี่ก็จะมาเลยเนี่ยงานของครูปุ๋ยมาแล้ว นะคะ โอเคนะคะ อันนี้เป็นแนวทางการส่งงานของรายวิชาสังคมและประวัติศาสตร์นะคะ ยังไงช่วงนี้อาจจะเหนื่อยสักหน่อย แต่ก็สู้ๆนะคะทุกคนครูปุ๋ยเองก็สู้สุดใจเหมือนกัน ลูกก็ต้องสู้สุดใจเหมือนกันนะคะ ผู้ปกครองด้วยเช่นกันค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ